ลักษณ์นะครับไม่ใช่ลักษณ์เดียวเหมือนที่ เราใช้กันอยู่เนี่ยราศีจักรระวังจักรเนี่ยน้อยไปนะครับผมเริ่มมาจากราศีจักรระวังจักรนะครับตำราจากลักษณ์เดียวนะ อันโตนาทีนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็มาศึกษา ข้อมูลคือผมเป็นคนศึกษาไม่เลิกอะทุกเรื่อง ศึกษาตำราโหราศาสตร์เป็นเรื่องกาลจักรลักจรก็ดูนะครับดูหลายๆอย่างหลายเรื่องจนมาเรื่องของ10ลักษณ์นะจึงรู้ว่าจริงๆแล้วคนเรามันเปลี่ยนแปลงทุกชั่วโมงทุกนาที แล้วผมก็ใช้เรื่องโหราศาสตร์ระวังฤกษ์ในการจะฟ้องคดีในการที่จะออกไปช่วยเหลือคน นัดพบคนพบปะผู้ใหญ่ต่างๆก็ใช้มาตลอดนะครับอย่างเช่นดาวจันทร์เป็น159แก่ลักษณ์เนี่ย ส่งผลดีกับเรานี่คือตำราลักษณ์เดียวนะครับแต่ลึกลงไปมากกว่านั้นอีกนะต้องดูอีกว่าช่วงแต่ละวันเรื่อง10ลักษณ์เนี่ยแต่ละชั่วโมงนะเกิดอะไรขึ้น อีกหลายอย่างนี่ต้องใช่อย่างนี้ ทีนี้มาดูว่ายกตัวอย่าง ผมเข้าสอบปริญญาเอก ช่วงนั้นน่ะดาวพฤหัสผมไม่เด่น นะ ดาวพฤหัสอยู่หลังลัคน์อยู่หลังลัคนาผมรู้อยู่แล้วว่า สอบตรงนั้นก็ไม่ผ่าน เพราะดาวพฤหัสเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ นะเรื่องผู้ใหญ่เรื่องความรู้นะเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์งั้นถ้าสอบในช่วงนั้นน่ะที่ดาวพฤหัสอยู่หลังลัคน์หลังลัคนาเนี่ย อย่างไรก็ไม่ผ่านก็เป็นจริงครับถูกมาตลอดนะถูกจุดๆๆว่างั้นนะอะไรไม่รู้นะอยากรู้ส่วนตัว ถูกจุดๆมาตลอดนะครับ แม้กระทั่งการปักธงว่าไม่ให้จบอ่ะ พอมาถึงดาวพฤหัสทับลัคน์ปั๊บเนี่ยมีการเปลี่ยนครับนะมีการเปลี่ยนข้อมูลทุกอย่างเข้าล็อกทุกอย่างผมลุยเลยก็ชั่วๆเข้าล็อกหมดทุกเรื่องเตรียมตัวสอบ ตอนที่สอบนะครับ ผ่าน อย่างดี เป็นอะไรที่ปลาบปลื้มเป็นที่ปลื้มของกรรมการสอบ นะกรรมการ5ท่านเนี่ยนะ เอาว่าส่วนใหญ่แล้วกันเกิน3อ่ะ นะครับจะบอกว่า5ท่านก็เกินไปเอาว่าเกิน3แล้วกัน ปลื้มในสิ่งที่ผมพบทฤษฎีใหม่ เรื่อง 341D เรื่องแนวทางกระบวนการที่เป็นโมเดลใหม่ซึ่งการจบปริญญาเอกจะต้องพบโมเดลใหม่ถึงจะสมบูรณ์ เขาก็ชมมากมายนะครับซึ่งผมก็งงว่าเอ๊ะจริงเหรอในที่อาจารย์ท่านชมที่กรรมการสอบที่มาจากหลายมหาลัยหลายที่แต่ท่านชมเนี่ยการจบปริญญาเอกจะเป็นภาครัฐเอกชนเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่ากรรมการต้องมาจากหลายที่มาจากทั้งรัฐทั้งเอกชน อาจารย์ที่สอบผมก็มาจากธรรมศาสตร์ด้วยนะ เป็นกรรมการเป็นประธานสอบมาจากธรรมศาสตร์นะครับภาครัฐ แล้วก็มาจากม.กรุงเทพมาจากเอกชนด้วย หลายๆท่านที่มานั้นตรงนี้มันมีค่าเท่ากันการจบภาครัฐเอกชนมีค่าเท่ากัน เกรดเหมือนกันไม่มีแยกแยะว่าจบที่นู่นเกรดดีกว่าไม่มีครับถ้าปริญญาเอกนะครับ นะเป็นเรื่องจะตีโทอีกเรื่องนึงเอาเอกแล้วกัน สอบแล้วโอเคทุกอย่างผ่านหมดแล้วเนี่ยแต่การเข้าสภามหาวิทยาลัยเนี่ยอีกขั้นตอนหนึ่งซึ่งจะเป็นงานอนุมัติปริญญา ฟังอยู่นะครับนะ การอนุมัติปริญญาเนี่ยเป็นจุดสำคัญมากในการที่เราจะได้เข้าสภาอนุมัติปริญญาเพื่อเป็นด็อกเตอร์สมบูรณ์แบบ แต่ละคนที่เรียนเอกรู้ดีครับว่าการสอบก็ถือว่ายากมากแล้ว แต่ผมหลายด่าน พบปัญหาหลายด่านมาก นะ ผมต้องบอกว่าความเป็นธรรมไม่มีในโลกไง แต่สุดท้ายเนี่ย เรารู้หลักโหราศาสตร์ว่าเราจะถูกอะไรบ้างในวันนั้น เราก็ไปเตรียมแผน2แผน3เตรียมรอไว้ ในสิ่งที่เรารู้แล้วว่ามารูปนี้จากบุคคลประเภทนี้จากเรื่องแบบนี้เราก็เตรียมการรองรับเรียบร้อย พอถึงวันนั้นจริงๆเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นตามที่คาดการณ์ไม่มีผิดไอ้คาดการณ์ของเราอาจจะพูดวิทยาศาสตร์ก็คือเรื่องของข่าวสืบสวนนี่แหละมีการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับแต่จริงๆผมใช้หลายศาสตร์ ผมคาดการณ์จากโหราศาสตร์ด้วยวิเคราะห์แล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นจริงๆ ผมก็เลยงัดแผน2ขึ้นมาเล่นแค่แผน2นะ3ยังไม่ได้ใช้เลยแค่แผน2เล่นก็จบทุกอย่างจบหมด นะครับ จบหมดสุดท้ายก็อนุมัติปริญญาเป็นด็อกเตอร์สมบูรณ์แบบเอกสารก็ออกมานะ แล้วถัดมานะครับ เชื่อไหมครับว่า บุคคลที่กระทำตรงนั้นเนี่ยกลับมาชื่นชมเรา ต่อหน้ารัฐมนตรี นี่แหละครับนี่คือสังคมแต่เราก็ถือว่าเราเป็นเด็ก เราให้อภัยทุกคนนะเราเปิดทางให้ทุกคนใครทำอะไรก็ทำไปเถอะ สุดท้ายเราก็เป็นที่ประทับใจของทุกๆคนเอง เราไม่โกรธไม่คาดแค้นใครนี่คือเรา นี่คือโหราศาสตร์ อีกหลายๆทางหลายด้านครับที่ผมใช้มาการเดินทางออกเวลาไหนเวลาไหนที่จะไปฟ้องคดีฟ้องใครนะเราจะใช้ฤกษ์เช่นเอาเพชฌฆาตฤกษ์ในการที่จะ ฟ้องแล้วเด็ดขาดนะ ฟันชั่วลงไป ฤกษ์อย่างเช่นราชาฤกษ์เราจะฤกษ์ที่ใช้ให้ดูดีในการที่เราจะออกสู่สังคมนะพบปะผู้คนขึ้นเวทีปราศัยอย่างเนี้ยก็ดูจังหวะอะไรก็อย่าง แล้วก็เรื่องยางอุบากองก็มาใช้นะครับ ยางอุบากองของพม่าเนี่ยก็มาใช้เมื่อก่อนแรกๆก็ให้ดูยางอุบากองในการออก ผิดนัดผิดอะไรต่างไม่สนใจใช้ยามเป็นหลักนะหลังๆมาเนี่ยผมไม่ได้ใช้ยามแล้วครับออกไปตามที่เราพอใจพอกลับมาบ้านมานั่งดูยามบากองอ๋อเราออกไปตรงตามเวลายามบากองที่เป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะที่ว่า01เดี๋ยวพึงจรไม่ได้รอนจากปาเนี่ย02เรื่องยาตาแต่ได้รับสวัสดีไปดูนะครับใน Google ก็มีเอามาใช้ ทุกเรื่องผมใช้หมดทุกศาสตร์ที่ผมว่าสิ่งที่ผมเป็นเนี่ย <laughs> ท่านจุกเหลียงไม่ต้องยิ้มแล้วครับนะใช้อยู่ไม่ต้องยิ้มแล้วครับผมทราบนะโอเค ทีนี้สิ่งที่ผมเป็นทั้งหมด ไม่ทราบว่าฟังแล้วเป็นไงครับรู้สึกอย่างไร เชิญครับจุกเหลียงท่านจุกเหลียงเชิญเลยครับ
ฟังแล้วก็รู้สึก
พอใจไหม
พอใจด้วยเลยก็รู้สึกตื่นเต้นดีนะที่ท่าน เข้าใจเรื่องนี้แต่ผมกำลังจะมองว่าพวกเรารุ่น12อ่ะนะจะได้เรียนศาสตร์นี้บ้างหรือเปล่าเนี่ย ผมเองก็
สนใจใช่ไหม
ผมเองก็สนใจแล้วผมก็ใช้ยามอุปกรณ์อยู่บ่อยๆนะเวลาจะทำ อะไรที่สำคัญสำคัญอย่างยกตัวอย่างวันนี้ก็ไป ออกรถให้ลูกชายเนี่ยก็ใช้ยามอุปกรณ์อยู่เหมือนกัน
สงสัยไหมสงสัยไหมผมกล้าพูดเมื่อสักครู่ว่าท่านก็ใช้อยู่นะสงสัยผมรู้ได้ยังไง
อืมก็จริงๆก็ มันก็ มันเป็นเรื่องที่
เดี๋ยวฟังนิดนึง ฟังนิดนึงทุกคนในห้องนี้หลายสิบคนเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ใช้ทุกคนแน่นอน และไม่ถึงครึ่งแน่นอนที่ใช้แล้วผมกล้าพูดว่าท่านใช้อยู่เรื่องนี้แล้วสงสัยผมรู้ได้ไง
ครับ <laughs> สงสัยฮะท่านรู้ได้ไงว่าผมใช้ วันเพิ่งใช้อยู่แบบวันเนี้ย
จบเห็นไหม และที่ผมสงสัยเนี่ยผมรู้ผมพูดตรงว่าท่านใช้อยู่เนี่ยคือทุกคนถ้ากล้าฟันธงอย่างผมเนี่ยเสียคนเลยนะถ้าผิดนะ แต่ผมกล้าฟันธงว่าใช้อยู่นะงงไหมล่ะ
ก็สงสัยอยู่พอเพิ่งใช้อยู่
เพราะว่าอย่างนี้ครับนี่เราไม่รู้จักกันมาก่อนนะผมเห็นว่ามีเครามีนะแต่ผมเห็นว่าโอเคต้องมีอะไรทีนี้ที่ผมบอกว่าผมฟันธงว่าใช้เนี่ยทุกคนฟังอย่าอึ้งนะครับ
ครับผม
ผมเพ่งกับญาณสมาธิเพ่งไปที่ใบหน้าของท่านกับแววตาที่ท่านเป็นและสิ่งที่ผมรู้คือล้วงข้อมูลแบบนี้วันนี้ผมว่าผมพูดลึกแล้วนะ ผมล้วงข้อมูลมาจากแววตาที่ผมขอดูตาขอดูหน้าแต่ละคนเนี่ยผมกำลังล้วงข้อมูลมาจากแววตาจากสายตาของทุกคนเรียกว่าดูดข้อมูลจากคนคิดอะไรในใจ
ครับ
เรื่องที่ผมทำอย่างนี้ถ้ารุ่น1 2 3 4จำได้เขารู้ดี1 2 3ที่อยู่เจอผมหน้าเวทีเนี่ยเขารู้ดีว่าผมกำลังใช้อะไรต่างๆในการดูดข้อมูลจากพวกเขามาเขาก็อึ้งกันมาหลายคนแล้ว มีนะครับไม่ใช่มึงมีนะ แต่จริงๆผมมีมานานแล้วเรื่องนี้แต่รุ่นของเราเนี่ยรุ่น1 2 3 4 1 2 3ไม่เจอผมหน้าเวทีเขาเจอมาแล้วนะครับ ที่ผมรู้เพราะว่าผมกำลังจ้องตาแล้วก็ดูดข้อมูลจาก สายตาของท่านนั่นแหละถึงได้รู้ว่าใช้คุณถึงกล้าฟันธงลงไปไงถ้าผมไม่ใช่ผมเสียคนเลยใช่ไหมครับ
<laughs> แต่ผมใช้มานานแล้วด้วยนะเป็นเรื่องจริงอันเนี้ย
ไม่ต้องหัวเราะคือที่หัวเราะเนี่ยคนเขาฟังเขารู้ดีว่าถ้าพูดแล้วใช่หัวเราะเนี่ยแสดงว่าเก็บรู้สึกไม่อยู่ก็คือต้องหัวเราะออกมาระเบิดออกมาหัวเราะมาดีใจแต่ถ้าคนที่พูดแล้วธรรมดานิ่มๆเนี่ยพูดแล้วไม่หัวเราะอันนั้นโกหก
ครับ
อันนี้คือการจับจุดคน จริงๆผมศึกษามาเยอะกับการผม24
ครับ
25เจอผู้คนนับไม่ถ้วนตอนนี้57คิดว่ายังไงล่ะ
อืมครับผม
ประสบการณ์สูงมาแล้วครับและเจอคนมากด้วยนะโอเคเข้าใจนะดังนั้น
ครับผม
ลึกๆโหราศาสตร์ได้ไหมได้ครับผมเตรียมไว้ให้แล้วกับโหราศาสตร์ซึ่งผมมีเกริ่นวันแรกแล้วเกริ่นตั้งแต่วันแรกแล้วเรื่องนี้
ครับ
เรื่องที่ผมเอาแผงดวงมาให้ดูจำได้มั้งที่ผมให้น้องเขาเอาลิงก์การ บรรยายวันที่27 เมษายนที่สวนดุสิตอ่ะ มหาลัยสวนดุสิตอ่ะ
ครับ
ที่เอาแผ่นดวงมาให้ดูนะผมเตรียมมาให้แล้วครับ นะทุกคนมีสิทธิ์ได้เรียนได้รู้หมดนะครับเรื่องนี้เดี๋ยวรอมันไปปลายหน่อยผมจะอธิบายเรื่องนี้นะครับที่เอาแผ่นดวงมาให้มันมีความหมายครับไม่ใช่ไม่มี โอเคครับท่านอื่นเชิญเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับท่าน
มีท่านใดจะถาม ครับครับขอบคุณโชคดีครับ ท่านถามท่านใดถามนะเชิญเลยครับ ผู้ใหญ่พักท่านพรกมลประธานภาคกรุงเทพมหานครอยู่ไหมครับ ถ้าอยู่ก็ ยืนยันหน่อยทีว่ารุ่น1 2 3เรามีใช้วิชานี้กันอยู่
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผอ.ดร.เสกสรรนะคะ พรกมล ได้ยินนะคะ ไม่ทราบว่าได้ยินไหม
เจนชัดเจนครับชัดเจนเชิญชัดเจนครับชัดเจนเชิญเลย
ได้ยินไหมคะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ในฐานะที่พรกมลเป็นประธานภาคของกรุงเทพมหานครนะคะ เป็นรุ่นหนึ่ง รุ่นแรกเลยนะคะ ที่เราได้อบรมเรื่องเบาะแสในองค์กรเบาะแสมาเนี่ย ตัวพรกมลเองก็ถือว่าจากบัดนั้นถึงบัดนี้ที่ได้อบรมขึ้นมานั้น ก็ได้นำเอาศาสตร์ต่างๆที่ท่านผอ.ได้สอนแล้วก็ บอกกล่าวพวกเรามาค่ะ มารวมทั้งวันที่พรกมลก็ได้ฟังจากการบรรยายแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเอาความรู้ที่ท่านได้สอนและอบรมมานั้นนะมาใช้ในชีวิตประจำวันได้มาก นั่นก็คืออย่างเช่นว่าเมื่อกี้น้องแก้วใสก็พูดอยู่เหมือนกันว่า อย่างบางคนที่แอดไลน์มาเพื่อจะขอเป็นเพื่อนในเฟซหรืออะไรต่างๆเนี่ย บางครั้งพรกมลก็ใช้ศาสตร์ในการดูและก็ตัดสินใจว่าจะเลือกคนนั้นไหม ก็คือว่าดูจากที่โปรไฟล์ของเขาก่อนว่า 1 โปรไฟล์ของเขาเนี่ย มีรูปหน้าตาโชว์ให้เราเห็นไหม บางคนแอดมาเพื่อจะขอเป็นเพื่อนนะ แต่ไม่ใส่รูปร่างหน้าตา หรือไม่ใส่หน้าเลย ใส่เป็นรูปสิงสาราสัตว์ต่างๆเนี่ย อันนี้ก็พิจารณาได้ว่าเราเหมาะไหมที่จะเรียกจะรับเขาเป็นเพื่อน อันนี้คงต้องตัดไปเพราะว่าในเมื่อคุณจะขอเป็นเพื่อนกับพวกเรา ก็ยังไม่โชว์ตัวเองขึ้นมาให้โปร่งใส ถามว่าเรากล้าไหมที่จะแอดคนนั้นเข้า มาต้องรีบลบเลยทันที เพราะคนเหล่านี้ถือว่าเป็นบุคคลที่น่ากลัว เพราะว่าแค่โปรไฟล์ของคุณยังไม่โชว์หน้าเนี่ย เราก็ตัดสินได้ นี่คือศาสตร์อย่างหนึ่งที่ พรกมลเอามาใช้นะคะ ส่วนในเรื่องของ วิธีการดูโหงวเฮ้งหรือหน้าตาคนเนี่ย อย่างที่ท่านสอนมาเนี่ย จะในหลักสูตรของ 3C 1D นะคะ อันนี้เราก็ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ใช้การพิจารณาขั้นต้นง่ายๆอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นเพื่อนๆ หรือใครก็แล้วแต่ที่ลงข่าวต่างๆเนี่ย อย่างที่ท่านผอ.พูดไปเนี่ย แน่นอนพกมลก็คิดว่าฐานะเราเรียนสืบสวนสอบสวนมาในองค์กรของเบาะแสเนี่ย เราก็ค่อนข้างจะได้วิสัยทัศน์ที่ไกลกว่าคนอื่น ในการที่จะพิจารณาคือว่าเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าข่าวนั้นเป็นข่าวจริงหรือข่าวลวง แต่ส่วนใหญ่ ในขณะนี้ สื่อออนไลน์ทั้งหลายอย่างมี2รูปแบบ คือทั้งลวงและก็รับลวงพรางและก็ล่อลวง ตรงเนี้ย เราเองก็ต้องดูว่าสื่อนั้นต้องเช็คก่อนว่ามีข้อมูลเท็จจริงแค่ไหน อย่าเพิ่งไปคอมเมนต์หรืออย่าไปแอดหรือก็เขาเรียกว่าแชร์นะคะ อันนั้นเป็นการผิดพลาดมาก ถ้าข่าวนั้นเป็นข่าวที่อันตรายกับผู้คนในลักษณะว่าอย่างเช่นเรื่องของโควิดในขณะเนี้ย ถ้าเรารับข่าวสารมา ไม่จริงแล้วเราเผยไป แคปไปเผยแพร่ต่อถ้าเรามีเพื่อนมีพวกไปหลายๆห้องเนี่ยมันก็เป็นอันตรายมากเพราะว่ามีผลกระทบในเรื่องของภาวะจิตใจของคนในชั่วขณะนี้อยู่เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โตสำหรับเรื่องโควิดเป็นเรื่องของความเป็นความตายสองคือถ้าเราแชร์ไปบางครั้งบางคนถึงขนาดเครียด จนกลายเป็นคนเขาเรียกซึมเศร้าหรือไม่ก็เกิดวิตกจริตจนเกินเหตุเพราะเรานำข่าวปลอมโดยการไม่ได้เช็คก่อนว่านั่นคือเป็นข่าวที่ไม่จริงแล้วก็ยังไม่ได้เช็คข้อมูลอันนี้อันตรายมากนะคะที่เราจะไปแชร์ต่อดังนั้นถ้าเราอยู่ห้องไลน์ต่างๆหลายกลุ่มก็ควรที่จะพิจารณาตรงนี้หรือในกลุ่มของเราถ้าหากเราเรียนเบาะแสในความรู้ขององค์กรนี้มาแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างจะใช้ความคิดวิจารณญาณได้ไกลกว่าคนอื่นตรงที่ว่าข่าวที่สะเทือนขวัญมากนั้นบางครั้งในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แต่จะมีข่าวปลอมเกิดขึ้นเยอะ เราก็จะวิเคราะห์ได้ว่านี่คือ fake news นะคะไม่ใช่ข่าวจริงมันเป็นภาวะของการทำลายจิตใจของคนที่อ่านนะคะนี่คือสิ่งที่พรกมลได้เอามาใช้ในส่วนของการได้อยู่กับองค์กรมูลนิธิเบาะแสนะคะส่วนในของการร่ำเรียนมาถึงทุกวันนี้เนี่ย มาถึงรุ่น 12 ณ ปัจจุบันเนี้ยถือว่าก็มีสมาชิกและก็ ประชาชน ก็ได้ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับในการเข้ามา อบรมองค์กรเบาะแสของเราก็ถือว่าส่วนหนึ่งของภาคกทมนั้น ก็เป็นจิตอาสาเยอะนะคะก็คือตรงจุดเนี้ยก็พร้อมแหละที่จะช่วยกัน ทำความดีสร้างเสริมหรือ แนะนำหรือบอกกล่าวเพราะบางทีเราก็ไม่ได้เจตนาที่จะไปเป็นนักข่าวเหมือนที่ท่านผอ.พูดว่าการเข้ามาเรียนอบรมหลักสูตรนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ใช่ว่าเราจะต้องเป็นนักข่าวแต่อย่างน้อยเรามี การใช้ข้อมูลจากการเรียนอบรมมาเป็นการค่อนข้างจะวิเคราะห์ได้กว้างกว่าคนที่ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการแบบนี้นะคะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่พรกมลเห็นว่าเป็นความโชคดีของหลายๆท่านทั้งสมาชิกเก่าก็ดีหรือสมาชิกใหม่ที่เข้ามาร่วมอบรมรุ่น 12 ตรงนี้นะคะถือว่าท่านน่ะโชคดีแล้วนะคะที่จะได้เป็น พลเมืองชั้นพิเศษ และก็มีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเพราะโลกสมัยนี้เนี่ย สื่อออนไลน์มีความสำคัญที่สุดเพราะสื่อต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะหายไปแต่สื่อออนไลน์เนี่ยสามารถทำให้เรารู้ข่าวได้รวดเร็วก็ถือว่าการทำงานหรือการเข้าอบรมขององค์กรนี้เป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์มากๆขอให้ท่านก็เชิญชวนสมาชิกหรือเพื่อนๆนะคะที่เขามีจิตอยากจะใฝ่รู้หรืออยากที่จะเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยเพราะการเข้าสู่กระบวนการขององค์กรเบาะแสเราเนี่ยไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็เรียนง่ายโดยที่ว่าขอให้ท่านมีเวลาแวะเข้ามาฟังสักนิดนึงวันไหนไม่ว่างก็เข้าไม่เข้าไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าว่างเว้นไปนานก็คือเข้ามาบ้างเพราะทุกคนเชื่อมั่นว่า หลายๆคนมีภารกิจในการที่จะใช้ชีวิตในประจำวันมากมายนะคะก็ลองเข้ามาแล้วก็ชวนเพื่อนๆเข้ามาเพราะว่าการที่มีหลายๆคนบนผืนแผ่นดินในประเทศไทยเนี่ยถ้าเรามีคนที่ฉลาดเรียนรู้รับรู้ในความรู้ที่ทางท่านผอ.ให้ไว้เราสามารถช่วยเหลือคนข้างเคียงได้นะคะก็ขอบคุณในสิ่งที่พรกมลได้รับแล้วก็ได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันก็ขอขอบคุณท่านผอ.ให้พรกมลรื่นไทยนะคะ ในองค์กรเบาะแสเป็นประธานภาคกรุงเทพมหานครนั้นมีโอกาสได้เอามาใช้ก็เชิญชวนหลายท่านว่าท่านเข้ามาถูกทางแล้วขอบคุณค่ะท่านผอ.และก็ขอบคุณสมาชิกที่ฟังอยู่ณขณะนี้ด้วยขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับน่าเป็นปลื้มนะครับคุณแก้วใสเอาฝากดูแลต่อนะครับถ้าใครจะถามก็ถามได้นะแต่ถ้าไม่ถามคุณแก้วใสช่วยเป็นการดูแลแล้วก็ปิดเพจด้วยเชิญเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพรกมลรื่นไทยด้วยนะคะที่ได้ร่วมพูดคุยแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะคะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะค่ะขอบคุณค่ะท่านผอ.ท่านดร.เสกสรร ณ ประเสริฐค่ะท่านสมาชิกจะสอบถามในช่วงนี้ก่อนเห็นท่านสมาชิกใหม่ได้ลงคอมเมนต์นะคะในห้องศึกษานวัตกรรมข่าวสืบสวนห้องที่2จะสอบถามเพิ่มเติมหรือไม่คะเรียนเชิญค่ะ ท่านสมาชิก
ยังไม่มีครับน้องยาใส
เดี๋ยวสักครู่นะคะสัญญาณน้องแก้วใสไม่ไปเหรอคะหน้าเพจมีใช่ไหมคะหน้าเพจน่าจะออกแต่ว่าหน้าไลน์ไม่ออกใช่ไหมคะขออภัยค่ะ ค่ะท่านสมาชิกมีพิมพ์ ข้อสงสัยอยากจะสอบถามในห้องศึกษานวัตกรรมข่าวสืบสวนห้องที่2ค่ะ เรียนเชิญค่ะท่านใดจะสอบถามในช่วงนี้ก่อนไหมคะเรียนเชิญเลยค่ะ ค่ะถ้าไม่มีแล้วขออนุญาตเรียนเชิญคุณกรองทองมณีศิลป์รองประธานฝ่ายวิชาการก่อนนะคะเพราะว่าท่านมีเรื่องที่จะพูดกับท่านสมาชิกนะคะในเรื่องของการแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมเวิร์กช็อปในช่วง3วันสุดท้ายเมื่อวานท่านต่อยอดไว้ให้นิดนึงนะคะเนื่องจากเวลาที่ค่อนข้างที่จะดึกแล้วนะคะท่านก็เลยยกยอดมาไว้วันนี้ต่อนะคะเพื่อให้สมาชิกได้รับฟังรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เข้าใจในการทำการนำเสนอผลงานแล้วก็ทำกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะช่วงนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะคุณกรองทองมณีศิลป์รองประธานฝ่ายวิชาการค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ก็อธิบายสั้นๆนะคะ ท่านผู้ฟังทางบ้านจะได้ทราบด้วยว่าจากการที่เรามีการอบรมแล้วเนี่ย3 วันสุดท้ายจะเป็นการนำเสนอผลงานนะคะ การนำเสนอผลงานนั้นเป็นงานกลุ่ม เพื่อที่จะได้เป็นการทดสอบว่า ในการ อบรมตั้งแต่ช่วงวันแรกมาเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสาร การหาข่าว การแสวงหาข้อมูลจนกระทั่งมาถึงที่ผอ.เสกสรรได้อธิบายไปถึงเรื่องของการหลอมรวมข้อมูลต่างๆเนี่ยเราเข้าใจในจุดนี้อย่างไรนะคะโดยสมมุติเป็น สำนักพิมพ์ นะคะที่จะต้องไปเก็บเอาข้อมูลชิ้นหนึ่งมาแล้วก็มา อธิบายถึงข้อมูลนั้นว่า มีที่ไปที่มาอย่างไรเกิดเหตุอะไรขึ้นใน ข้อมูลตัวนั้นแล้วผลสุดท้ายเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่ง พรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆผอ.ท่านก็คงจะเอาหัวข้อที่จะให้สมาชิกที่จัดกลุ่มแล้วเนี่ยนะคะไปเลือกว่าจะทำอะไรนะคะแต่เดี๋ยวหลังจากเสร็จ ที่ประชุมแล้วเนี่ยนะคะ จะลงรายชื่อกลุ่มไว้ให้กับสมาชิกนะคะเพราะว่าสมาชิกกลุ่ม1นะคะกลุ่ม3กลุ่ม2กลุ่ม4เนี่ยนะคะกลุ่ม5กลุ่ม6กลุ่ม8กลุ่ม9สมาชิกกลุ่มที่อยู่ในภาคเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างจะได้รายชื่อสมาชิกที่มีจำนวนวันครบนะคะที่สามารถจะเข้าร่วมกิจกรรมในกลุ่มได้แล้วก็ผ่านการอบรมจัดกลุ่มไว้ให้แล้วนะคะส่วนภาคของภาค10กทม ขอเป็นพรุ่งนี้นะคะเพราะว่า ทางกทมยังไม่ส่งรายชื่อของผู้ที่ผ่านการ ไม่ได้ผ่านของผู้ที่เข้ารับฟังการอบรมในช่วง 5-6 วันนี้มาให้เลยนะคะทางกรรมการกทมยังไม่ส่งมาก็เลยยังไม่รู้ว่าจะมีผู้ใดบ้างที่สามารถจะจัดเข้าไปจับกลุ่มได้นะคะ ของทางภาค10คงต้องรอเป็นพรุ่งนี้นะคะ ส่วนภาค1นะคะภาค1ก็จะจับเป็น1กลุ่มทั้งหมดเนี่ยนะคะจะได้ประมาณในราว9กลุ่ม เราก็จะนำเสนอผลงานกันวันละ ประมาณ4กลุ่ม นะคะในวันแรกกับวันที่2วันละ4กลุ่มนะคะวันที่3ก็จะเหลือ1กลุ่มซึ่งอาจจะต้องมีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในวันที่1ที่2เนี่ยที่ผอ.อยากจะให้ มีการเน้นข้อความบางข้อความอีกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเผื่อ เวลาไว้สำหรับวันสุดท้ายนะคะก็จะมีเหลืออยู่1กลุ่มแล้วก็อาจจะมีเรื่องของกลุ่มที่ต้องเสริมเข้ามาส่วนที่เหลือก็จะเป็นเวลาในการที่ผอ.จะสรุปนะคะในการอบรมทั้งหมดเลยเป็นการปิดการอบรมในวันสุดท้ายนะคะ พรุ่งนี้ถ้าสมาชิกแต่ละกลุ่มได้รายชื่อกันไปแล้วนะคะ ก็พูดคุยกันในกลุ่มและ จัดตำแหน่งนะคะตามที่ พรุ่งนี้นะคะตอนช่วงสายคุณภัทรวุฒิจากฝ่ายวิชาการจะนำเอาตัวอย่างของการแบ่งหน้าที่ลงไว้ให้ในแต่ละภาคนะคะลงไว้ให้เพื่อที่พอจัดกลุ่มแล้วให้ท่านเตรียมแบ่งหน้าที่กันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอได้หัวข้อจากท่านผอ.แล้วก็ไปเลือกกันว่าหัวข้อที่ท่านผอ.มาให้เลือกนั้นตัดสินใจในกลุ่มกันว่าจะทำเรื่องอะไรนะคะก็แต่เวลาได้รับตำแหน่งไปแล้วเนี่ยนะคะไปศึกษาก่อนด้วยนะคะว่าในสำนักพิมพ์หนึ่งเนี่ยที่จะต้องมีเจ้าของมีบรรณาธิการ มีผู้ สื่อข่าวมีผู้นำเสนอข่าวมีผู้รวบรวมข้อมูลข่าวเนี่ยลองไปค้นดูนะคะว่าหน้าที่แต่ละหน้าที่นั้นนะมีหน้าที่ทำอะไรบ้างในขอบเขตของหน้าที่แล้วบางครั้งเนี่ยผอ.จะถามถึงขอบเขตของหน้าที่ของการทำงานในสำนักพิมพ์ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้หมายความว่า เรามาอบรมเพื่อจะไปเป็นนักข่าวหรือเป็นสื่อมวลชนอะไรนะคะแต่ว่ามันเป็นวิธีการหนึ่งที่เราตั้งตุ๊กตาขึ้นมาเพื่อที่จะให้แต่ละท่านเนี่ยได้มองเห็นแนวทางที่ เราจะไปใช้ในชีวิตประจำวันมองเห็นในรูปแบบของที่เขานำเสนอข่าวที่เขารวบรวมข่าวมาเวลาเราไปเห็นข่าวที่ไหนแล้วเนี่ยเราจะได้ไม่เอามาแชร์เอง ไม่ได้เอาไปเที่ยวไปแชร์แต่ให้เราเก็บข่าวพวกนั้นมาแล้วมาคิดวิเคราะห์พิจารณาถึงความเป็นจริงสรุปแล้วนำเสนอด้วยตัวเราเอง นะคะเบาะแสจะต้องเป็นผู้ที่สรุปหัวข้อข่าวนั้นนะคะแล้วก็ค่อยเอามานำเสนอไม่ใช่ก๊อปจากสำนักพิมพ์ไหนแล้วเอามานะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวหนึ่งที่เอาไว้สำหรับในการฝึกในการนำเสนอนะคะก็คงจะมีประมาณ9กลุ่มนะคะบางภาคก็จะ ได้รวมกลุ่มเป็นกลุ่มเดียวเลยบางภาคก็อาจจะต้องมารวมกัน 2-3 ภาคเป็น1กลุ่มเพราะว่ามีผู้ที่เข้า อบรมในแต่ละภาคน้อยนะคะเดี๋ยวจะเอาลงไว้ให้นะคะจะลงไว้ให้ในเฉพาะห้องภาคนะคะจะไม่ลงที่ห้องศึกษา2นะคะ เพื่อที่แต่ละท่านจะได้เข้าไปดูในห้องภาคและจะได้รู้ว่ามีใครหลุดหลงไหมที่ยังไม่เข้าภาคเพราะงานเหล่านี้จะต้องเข้าไปดูในภาคนะคะส่วนห้องที่จะใช้ในการพูดคุยที่จะมาทำงานนั้น บางภาคอาจจะไปขอใช้ห้องจังหวัดนะคะบางภาคอาจจะใช้ห้องในภาคเลยนะคะเดี๋ยวขอพูดคุยกับ กรรมการของแต่ละภาคอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้เราจะให้ชื่อไว้ก่อนว่าท่านอยู่ในกลุ่มไหนนะคะทีนี้คงเท่านี้นะคะเพราะว่าดึกมากแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณกรองทองมณีศิลป์รองประธานฝ่ายวิชาการนะคะท่านมาเพิ่มเติมรายละเอียดนะคะสำหรับสมาชิกที่เข้าอบรมในหลักสูตรนวัตกรรมข่าวสืบสวนเพื่อคุณภาพชีวิตพลเมืองไทยในยุคภยันตรายรอบด้านรุ่นที่ 12 กับการแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมเวิร์กช็อปในช่วง 3 วันสุดท้ายนะคะก็จะได้ให้ท่านสมาชิกรวมถึงท่านกรรมการนะคะได้เตรียมความพร้อมก่อนที่จะได้หัวข้อจากท่านผอ.ท่านดร.เสกสรร ณ ประเสริฐค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็ขออนุญาตสรุปก่อนแล้วกันนะคะสำหรับเนื้อหาการบรรยายของท่านผอ.ท่านดร.เสกสรร ณ ประเสริฐค่ะค่ะวันนี้ท่านผอ.มาบรรยายให้ความรู้นะคะกับสมาชิกนะคะเกี่ยวกับนวัตกรรมการสืบข่าวเชิงสืบสวนนะคะซึ่งเป็น สิ่งใหม่นะคะแล้วก็มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะอย่างที่บอกนะคะว่า สำหรับการทำข่าวเชิงสืบสวนจะมีลักษณะก็คือมีความแตกต่างจากข่าวทั่วๆไปนะคะแล้วก็รวมถึงในกระบวนการใช้นะคะ 341D ของท่านผอ.นะคะนำไปใช้อย่างไรใน 7 ขั้นตอนนะคะวิธีการใช้ใน 7 ขั้นตอนที่สมาชิกจะต้องนำไปใช้ในการทำกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะเป็นอย่างไร ค่ะก็จริงๆแล้วใน 7 ขั้นตอนเนี่ยท่านสมาชิกจะต้องดูในเอกสาร 13 แผ่นที่ทางแอดมินแจกไปนะคะว่ามีเนื้อหาอย่างไรบ้างนะคะเมื่อสักครู่น้องแก้วใสได้อธิบายเพิ่มเติมให้แล้วนะคะเดี๋ยวจะใช้ในการทำกิจกรรมเวิร์กช็อปแล้วก็เลือกหัวข้อข่าวที่เราจะทำนะคะวันนี้ท่านผอ.เพิ่มเติมให้รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการที่เป็นนักข่าวเชิงสืบสวนนะคะมีลักษณะที่มีข้อพิเศษแตกต่างจากนักข่าวทั่วๆไปที่จะสามารถวิเคราะห์ตั้งแต่เรื่องราวของข่าวนะคะตลอดจนการนำเสนอแล้วก็เผยแพร่ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะท่านก็นำรายละเอียดอื่นๆมาเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะให้ สมาชิกแล้วก็รวมถึงท่านผู้ชมทางบ้านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะว่าเราควรจะมีการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ยืนยันได้อย่างไรค้นหาข้อเท็จจริงอย่างไรในกระบวนการต่างๆที่ใช้วิธีการนะคะรวมถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในองค์กรนะคะแล้วก็รวมถึงศาสตร์ทุกศาสตร์ที่ท่านผอ.ท่านดร.เสกสรร ณ ประเสริฐมีนะคะท่านได้นำมาใช้ในการ บรรยายในครั้งนี้ให้กับท่านสมาชิกได้รับฟังด้วยค่ะ พรุ่งนี้ท่านผอ.จะมาต่อในเรื่องของกระบวนการทำข่าวเชิงสืบสวนนะคะก็คงจะลงลึกไปจนถึงวิธีการแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะรวมไปถึงการพัฒนานะคะกระบวนการข่าวเชิงสืบสวนด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไรท่านก็จะได้เข้าใจรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะสามารถนำไปทำกิจกรรมเวิร์กช็อปได้อย่างง่ายดายนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณท่านผอ.ท่านดร.เสกสรร ณ ประเสริฐเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะแล้วขอขอบคุณคุณกรองทองมณีศิลป์ค่ะรองประธานฝ่ายวิชาการนะคะที่ได้เข้ามาเพิ่มเติมรายละเอียดให้กับสมาชิกที่จะทำกิจกรรมเวิร์กช็อปในช่วง 3 วันสุดท้ายค่ะขอบพระคุณคุณกรองทองมณีศิลป์รองประธานฝ่ายวิชาการค่ะ และขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านเลยนะคะที่ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะรวมถึงถามคำถามนะคะต่างๆในวันนี้ด้วยขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่กำลังชมไลฟ์สดผ่านเพจองค์กรสืบสวนเบาะแส BFI อยู่ในขณะนี้นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นให้ด้วยนะคะภาพชัดไม่ชัดท่านผู้ชมก็ได้ลงความคิดเห็นมาให้ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะค่ะวันนี้น้องแก้วใส BFI นะคะคงจะต้องส่ง ท่านสมาชิกนะคะแล้วก็รวมถึงท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังชมไลฟ์สดผ่านเพจอยู่ในขณะนี้นะคะโดยจะให้แอดมินเป็นผู้ดำเนินการปิดเพจนะคะ ก็ช่วงนี้ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์สดค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ในเวลาเดิมนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ